คนจีนออกมาบอกทำไมคนจีนถึงชอบคนไทยมาก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คลิปนี้ครับแอดก็จะมาพูดถึงความรู้สึกของคนจีนที่มีต่อคนไทยนะครับ โดยคุณจีนท่านนี้ครับก็ได้ลงคลิปไว้ใน TikTok จีนครับ และชาวจีนในคลิปครับได้กล่าวว่า ฉันเชื่อว่าหลายคนที่เคยมาเที่ยวประเทศไทย น่าจะสัมผัสได้ว่าคนไทยมีความสุขในการใช้ชีวิตจริงๆ ความสุขนี้ไม่เกี่ยวกับเงินทองหรือสิ่งของทางวัตถุ ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่อยู่ในฐานะล่างของสังคม คุณก็ยังจะสามารถสัมผัสถึงความสุขจากใจลึกๆของพวกเขาได้ ทำไมฉันถึงพูดแบบนี้ เพราะฉันมีประสบการณ์ตรงสองเรื่องที่จำได้ชัดเจนที่สุด อย่างแรกคือในปี 2003 ฉันไปฉลองปีใหม่ที่ประเทศไทย ตอนนั้นฉันพักอยู่ในย่านหนึ่งของกรุงเทพมหานคร แถวสนามกีฬาราชมังคลา ตรงนั้นเป็นย่านที่อยู่อาศัยของคนในท้องถิ่น ฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันตื่นแต่เช้าเพราะเสียงดังมาก ตั้งแต่ 7 โมงเช้าก็มีคนเริ่มเปิดเพลงแล้ว ฉันก็เตรียมตัวลงไปหาของกินข้างล่าง แต่พอลงไปก็พบว่าร้านค้าทั้งหมดปิด ทุกคนเอาพรมออกมาปูบนพื้น แล้ววางอาหารเต็มไปหมด ครอบครัวทั้งครอบครัวนั่งทานอาหารกัน ร้องเพลง เต้นรำกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำจนถึง 4 ทุ่ม อีกเรื่องที่ฉันจำได้คือ ตอนค่ำเรากลับจากสนามกีฬาราชมังคลา เดินผ่านซอยเล็กๆ และเห็นร้านอาหารเล็กๆตั้งโต๊ะ มีอาหารเรียงราย และเปิดเพลงไทย มีลุงอายุ 62 คนนั่งดื่มเหล้าและลุกขึ้นเต้นตามจังหวะของเพลง ฉันตกใจมากตอนนั้น มันเป็นภาพที่กระแทกใจฉันเหมือนสายฟ้าแลบ คุณต้องรู้ว่าพวกเขาอายุเท่าพ่อแม่ของเราเลย ในความทรงจำของฉัน 20 กว่าปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยเห็นพ่อแม่ของฉันทำอะไรแบบนี้มาก่อน ตอนนั้นฉันคิดว่าทำไมพวกเขาถึงมีความสุขและมั่นใจขนาดนี้ พวกเขาไม่ได้มีชีวิตที่ร่ำรวยนัก หากเปรียบเทียบในแง่วัตถุ พวกเขาน่าจะลำบากกว่าพวกเรามาก ถึงแม้พรุ่งนี้พวกเขาจะต้องกลับไปตั้งแผงขายของ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของให้ลูกค้า แต่ในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ พวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในรถไฟฟ้าใต้ดินที่กรุงเทพ เมืองนี้มีชาวต่างชาติเยอะมาก ตอนนั้นมีแม่ชาวตะวันตกคนหนึ่งเข็นรถเข็นลูกน้อยที่น่ารักขึ้นมา มีนักเรียนไทยและป้าๆหลายคนเข้ามาเล่นกับเด็กคนนั้น เด็กหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข ภาพนั้นช่างน่ารักและอบอุ่นหัวใจ ถึงแม้พวกเขาจะพูดกันคนละภาษา แต่ว่าพวกเขาก็ยังสามารถแสดงความรู้สึกและสื่อสารกันได้อย่างเต็มที่ แต่ในทางกลับกันในเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ ทุกคนบนรถไฟฟ้าต่างก็เร่งรีบ หน้าตาตึงเครียด จ้องโทรศัพท์และหลับตา ฉันรู้ว่าผู้คนเหนื่อยมาก แต่ฉันคิดว่าพวกเราควรยิ้มให้กันบ้าง สิ่งที่ฉันอยากพูดก็คือ จีนพัฒนาขึ้นอย่างมากในด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยี จนวันหนึ่งเราสามารถก้าวสู่ระดับโลกได้ แต่ฉันคิดว่าคนรุ่นใหม่เราควรค้นหาความมั่นใจในตัวเองให้เจอ กลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริงในแบบที่วัฒนธรรมจีนของเราสอนไว้ เราไม่ควรกลายเป็นเครื่องจักรทำงานที่เย็นชาในสังคม เพียงเพราะเราได้เงินเดือนน้อย จากคลิปนี้ครับก็ทำให้คนจีนนะครับเข้ามาแสดงทัศนะมากมายครับ เอาละครับ ก็ไปรับฟังคอมเมนต์ชาวจีนต่อคนไทยกันได้เลยครับ มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ กล่าวว่า อันที่จริงหลังจากฉันไล่ตามวงการบันเทิงของประเทศไทย ฉันพบว่าคนไทยมองโลกในแง่ดีและมีความสุขมาก และพวกเขาทุกคนก็เรียบง่ายและใจดี แม้ว่าพวกเราจะไม่เคยไปประเทศไทย แต่พวกเราก็ตกหลุมรัก และพวกเราจะไปประเทศไทยแน่นอนในสักวันหนึ่ง คอมเมนต์ต่อไปครับ เพราะความสนใจฉันจึงดูละครไทย แล้วดูดาราของไทย และค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับคนธรรมดาของประเทศไทย เหมือนกับที่คุณพูด แม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่รวยมาก แต่ฟรีสไตล์และสนุกสนานมาก ฉันอิจฉามากแม้ว่าประเทศไทยจะค่อนข้างแปลก เช่น กระเทย การแต่งงานทางเพศของพวกเขา ฉันได้ยินมาว่ามันค่อนข้างสบายๆ แต่คนที่มีความสุขจริงๆ จะสามารถทำอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการ ฉันคิดว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ คนจีนยังคงใช้ชีวิตได้โดยคำนึงถึงความคิดของผู้อื่นมากเกินไป ความรู้สึกความมั่นคงของวัฒนธรรมขงจื๊ออย่างรากลึกในไขกระดูก มันยากสำหรับคุณที่จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง ตามใจและเพลิดเพลิน รู้สึกราวกับว่าทุกอย่างไม่มีกรอบ คอมเมนต์ต่อไปครับ ภาวะซึมเศร้าของฉันได้รับการรักษาโดยไทยแลนด์ ฉันอยากไปมีชีวิตอยู่โดยฉันไม่ต้องการอะไรนอกจากความสุขเพื่อตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาครับ อพาร์ตเมนต์ของพวกเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และดีมาก มีที่ให้เช่าคลับที่คุณสามารถว่ายน้ำในชุมชนได้ทุกวัน มีห้องยิมโยคะฟรี coffee club ฟรี สะดวกสบายเป็นพิเศษ คอมเมนต์ต่อไปครับ ในความเป็นจริงพูดตามตรงฉันคิดว่าคนกวางสีเป็นกันเองมากกว่า ฉันเคยอยู่ในฉินโจวหนานหนิง ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขารวยหรือไม่ อย่างน้อย ฉันก็รู้สึกว่าชีวิตเป็นแบบสบายๆ จะพูดอย่างไรเมื่อฉันยังเป็นเด็ก ฉันไปที่เมืองของเรากับครอบครัว และฉันอยากจะใส่รองเท้าแตะ แต่พวกเขาบอกกับฉันว่า พวกเขาจะไม่พาฉันไปด้วย ถ้าฉันสวมรองเท้าแตะ และมันน่าเสียดาย ฉันมาที่หนานหนิง และถนนก็เต็มไปด้วยรองเท้าแตะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือนิสัยคนในท้องถิ่น แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าไม่มีการเปรียบเทียบหรือใส่ใจสายตาของคนอื่นมากนัก คอมเมนต์ต่อไปครับ เราเพิ่งกลับมาจากการไปเที่ยวประเทศไทย ฉันรักประเทศนี้มาก เพื่อนเยอรมนีถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฉันบอกว่าฉันทำงานหนักหาเงินเพื่อไปไทยปีละครั้ง คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันชอบประเทศไทย ฉันชอบเกาะของพวกเขา น้ำใสปลาตัวเล็กๆ ว่ายน้ำรอบตัวคุณ หาดทรายขาว มีบ้านหลังเล็กๆ และอาหารข้างถนนก็อร่อย คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันชอบมัน ครั้งแรกที่ฉันไปประเทศไทย มันผ่อนคลายมาก ไม่มีความรู้สึกแย่จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ อย่างไรก็ตาม ฉันอยู่ในประเทศไทย 2 เดือนนั้น ฉันแค่หัวเราะทุกวัน ฉันยิ้มเมื่อเห็นทุกคน จากเคยพูดเสียงดัง แต่ฉันกลายเป็นพูดเสียงกระซิบที่นั่น ใน 2 เดือน ฉันกลายเป็นคนที่สุภาพและยิ้มแย้มแจ่มใส คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ตอนที่ฉันอยู่ในกรุงเทพ ฉันติดอยู่ในการจราจรเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง และไม่มีใครบีบแตรเลย ฉันคิดว่าทุกคนต้องมีความสุขแน่ๆ และไม่มีความโกรธ คอมเมนต์ต่อไปครับ มันเป็นแบบนี้จริงๆ ครั้งแรกที่ฉันมาเที่ยวภูเก็ต คนไทยเป็นมิตรกับทุกคนจริงๆ พวกเขาไม่สนใจว่าคุณมีเงินหรือไม่ พวกเขามักจะยิ้มให้ผู้คน ไม่ว่าหลายคนจะอาศัยอยู่ในบ้านตรงข้ามก็จะยิ้มให้คุณ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันแค่อยากจะเกษียณอายุในประเทศไทย ประเทศที่โดยทั่วไปเป็นสิ่งที่ดี และควรค่าแก่การเยี่ยมชม อย่าได้รับอิทธิพลในทางลบจากสื่อในบางประเทศ ว่ามีอันตรายอยู่ที่ประเทศไทย รวมถึงจีนด้วย ผู้ที่ไม่กล้าไปคือผู้ที่ไม่เคยไปที่นั่น ฉันมักจะไปไทย กัมพูชา เวียดนาม และมันก็ไม่น่ากลัวมากนัก ตราบใดที่คุณไม่ไปที่อโคจร และคุณมีประสบการณ์ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ โดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกว่าถนนในประเทศไทยแออัด แต่ไม่มีใครบีบแตรเลย และการเดินบนถนนของประเทศไทยหรือชายหาดก็รู้สึกผ่อนคลายมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อเห็นว่าหลายคนในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ร่ำรวยนัก แต่เมื่อมองชีวิตของพวกเขาก็พอใจและมีความสุขมากเช่นกัน และที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาส่วนใหญ่มีค่านิยมหลักทางศาสนา คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ สภาพแวดล้อมทางสังคมในประเทศไทยนั้นผ่อนคลายและเป็นที่รักมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ความสุขเป็นโรคติดต่อไปยังบุคคล ถ้าบรรยากาศรอบตัวฉันมีความสุข ฉันก็จะไม่เหมือนทุกคนที่เครียดเกินไปในตอนนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ สภาพทางประวัติศาสตร์และระดับชาติที่แตกต่างกัน มีข้อกำหนดที่แตกต่างกันสำหรับประชาชน สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยแตกต่างกัน และบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลก็แตกต่างกัน และทัศนคติต่อชีวิตก็แตกต่างกัน และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายครับ ฉันให้ความสนใจเป็นพิเศษกับห้างสรรพสินค้าที่มีผู้คนจำนวนมากในย่านธุรกิจกรุงเทพ คนไทยมีผมเยอะและแทบจะมองไม่เห็นศีรษะล้านเลย ฉันถามลูกสาวที่ทำงานในประเทศไทยมานานแล้ว ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ มีแชมพูวิเศษหรือไม่ ลูกสาวก็บอกว่า เพราะคนไทยไม่เครียด ไม่เหนื่อย และฉันก็อิจฉามาก ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ชาวจีนต่อความรู้สึกที่มีต่อประเทศไทยและคนไทยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ